สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับช่องกอล์ฟลูกชาวนานะครับ มาปลูกอ้อยกันครับวันนี้ ปลูกอ้อยโดย อ้อยคำแรงครับ นี่เราใช้ ก็ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ตัวแรงนะครับ ปลูกอ้อยครับวันนี้เจ็ดไร่ แล้วก็ ใช้เครื่องปลูก ตู้ปลูกก็คือเป็นของจุมพลนะครับ ตู้ปลูกจุมพลที่เหมาะสำหรับรุ่นไม่หก ไม่เกินหกสิบแรงครับ ก็เป็นร่องคู่นะครับ ตัวนี้เป็นร่องคู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ ร่องคู่ ก็ระยะปลูกแล้วก็ปลูกระยะ เมตรหกสิบนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันเลยนะครับ นานๆจะมีคลิปให้รับชม นี่ก็แบกอ้อยเขาเสร็จแล้วครับ ก็ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับ ก็ดูนะครับการกบก็กบ สวยนะครับ ก็ดินก็ ชื่นดีนะครับดินนี่ ชุ่มนะครับแทก ขึ้นมาในดินล่างนี่ เรามาดูอ้อยลงนะครับ ถ้าตั้งไม่ดีนี่ถ้าตั้ง หางไม่ดีจากร่องคู่ก็จะเป็นร่องเดียวนะครับอ้อยจะวิ่งหากันได้ ก็ระยะท่อนก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนครับระยะท่อนที่ตัดมา ของตู้จุมพลนะครับ โอ้เจอดินก้อนครับกระโดดเลยกิน โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้ารถกันเนาะ ก็ใส่สโลซีนะครับ วิ่งสโลซี ของ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับใช้สโลซีครับ ก็ ไม่ต้องตามกบดอกครับถ้าเตรียมแปลงได้ดีเนี่ย เปิดหัวงานก็กบได้ดีครับ ก็อ้อยสวยแล้วครับเนี่ยอ้อยยาวเลยครับเนี่ย ตรงๆยาวๆอ้อยน้ำยศเขาครับ เดี๋ยวเรามาดู ต่อหัวงานครับ มาดูการต่อหัวงานนะครับ ว่าจะกลบดีไหม โอเค ครบดีนะครับเปิดหัวงาน ไม่ต้องถือจอบเดินตามครับ ก็ส่วนต่อรอยนี่ก็กบดีนะครับเวลาเรามาถึงรอยต่อเนี่ยเราก็ยกหางนิดหนึ่งครับให้ผ่าน ผ่านตัว กบดินนี่มันทำงานครับมันก็จะกบต่อรอยเนียนครับ ขอมารับชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้ นี่ทางล่างนี่เป็นนานะครับเนี่ย นี่ตรงหลุมนี่เป็นนาครับ ทางล่าง ไปแล้วครับเดินไม่ทันมันละ พอดีได้หลายร่องแล้วครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ก็ mu สี่เก้า เดี๋ยวใช้อ้อยใส่อ้อยเต็มตัวยาวๆได้ก็พอดีครับเต็มเต็มแรงเขาแล้วครับแรงยกหางนี่ เต็มที่แล้วครับ หนาลอยหางก็ยก ขึ้นไว้แค่นั้นแหละครับ ถ้าตู้ใหญ่ก็ดีก็ไม่ไหวครับ ดูครับคนยัดครับเดี๋ยวเดี๋ยว ครับอ้อยบดครับแบ่งอ้อยก่อน ไปแล้วครับจวดอย่างเดียว เออถึงรอยต่อละ โอเคสำหรับคลิปนี้คงขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ได้รับชม นี่ก็เป็น mu สี่สิบเก้า และตู้ปลูกของ ค่ายจุมพลนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ